ตีห้าสิบสองนาทีนะครับมาติดตามตลาดข่าวกันต่อครับ
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมคะเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองชัยนาทนะเจ้าหน้าที่เขาไล่ล่ารถกระบะสองคันนะซิ่งหนีเจ้าหน้าที่ใหญ่เลยแล้วในบางจังหวะเนี่ยก็พุ่งชนรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะเนื่องจากว่าเขาทำผิดกฎหมายเขาขนแรงงานเถื่อนมาสามสิบกว่าคนค่ะคุณผู้ชมอ่ะดูคลิปก่อนนะคะ
บอยบอยบอยหน้าไว้ บอยเอาคันหน้าบอยเอาคันหน้าไป คันหน้าไว้ ไปเอาคันหน้าไปเอาคันหน้า ไปเอาคันหน้าดิ
นี่เป็นกล้องจากหน้ารถตำรวจทางหลวงนะคะที่ไล่ล่าระทึกเลย คือเจ้าหน้าที่เนี่ยสนธิกันระหว่างตำรวจทางหลวงกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะคะติดตามรถกระบะต้องสงสัยสองคันเพราะว่าไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยนะคะเลี่ยงใช้เส้นทางหลักมาใช้ทางหลวงหมายเลขสามหนึ่งแปดสามพื้นที่ตำบลหาดท่าเสาอำเภอเมืองชัยนาทตอนตีสี่วันที่ยี่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่พยายามจะให้จอดนะบอกให้จอดบอกให้หยุดก็ไม่หยุดแล้วเร่งเครื่องหนีอีกต่างหากเพราะฉะนั้นตามค่ะสุดท้ายสามารถสกัดจับไว้ได้แต่คนขับเนี่ยพยายามยังจะชนท้ายรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะเพื่อจะหนีแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีได้ตัวมาคือนายมานะศักดิ์อายุสี่สิบเอ็ดปีกับนายสุริยาอายุสี่สิบเอ็ดปีเหมือนกันเป็นคนขับรถกระบะนะขับกันมาคนละคันแล้วในรถกระบะพบแรงงานเมียนมาสามสิบสามคนในสี่คนนี้ยังเป็นเด็กเล็กๆก็มีนะคะในจำนวนนี้มีสี่คนเป็นเด็กเล็กก็ควบคุมตัวทั้งหมดมาที่สภ.เมืองชัยนาทสอบถามคนขับกระบะทั้งสองคนเขาบอกว่าเขาได้รับว่าจ้างมาจากชาวต่างชาติที่รู้จักกันในโซเชียล ให้มารับตัวเมียนมาเหล่านี้ที่อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากจะมีคนขนเอามาทิ้งเอาไว้แล้วก็ให้รับมาส่งในพื้นที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีจะได้ค่าจ้างหัวละ หนึ่งพัน บาทต่อเที่ยว ยังไม่ทันจะไปถึงปลายทางไปรับเงินเลยก็มาถูกตำรวจจับซะก่อนนะคะสามสิบสามคนนี้ก็จะได้ สามหมื่นสามพัน ถูกนำตัวส่งคดีในข้อหาดำเนินคดีในข้อหาให้ที่พักปิดบังซ่อนเร้นบุคคลต่างด้าวค่ะ
ครับ อืม ส่วนที่อำเภอ